ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກທີ່ມື້ວານນີ້ມາຮອດໄຊສົມບູນແລ້ວກະ ມາຮອດນ້ຳຍອນແລ້ວກະ ມື້ນີ້ຕື່ນເຊົ້າມາແລ້ວພາກັນມານາຕູ້ເນາະ มาอันนี้เขาเอิ้น อ่า เขื่อนน้ำงื่ม อ่างน้ำงื่มสองเนาะทุกคนนี่ ปีกายนี่ได้มาเทื่อนึงแล้วมากับรจนายแหละ ปีกายนี่ก็ได้
มาแล้วเขาว่าแบบน้ำเขื่อนน้ำงื่มสามสิเข้าใจผิดนะ
เออ เข้าใจผิดแท้จริงเป็นเขื่อนน้ำงื่มสอง อ่าง อ่าง อ่างน้ำงื่มสอง มาสุดนี้ก็มากับรจนาแล้วกับตุ้ยเนาะ แต่ว่าตุ้ยอยู่พูน อันนี้ฮันมาสุดนี้น้ำลงทุกคนเฮ้ย
แห้ง
น้ำลงแห้ง อันนี้ก็เป็นเฮือแพ เป็นเฮือแพนาตู้ แบบเฮือแพแบบว่าเขาเจ้าใช้บริการแบบถ้าไผยังมาลิ้นนี่สินะ ลิ้นเฮือแพลำหนึ่งสามแสนว่ะ
สามแสน
ลำหนึ่งสามแสนไปได้มืดมือเนาะ แต่ว่าของอยู่ของกินคันถ้าแบบว่าเฮาอยากเอามาก็เอามาเนาะ คันถ้าเฮาบ่เอามาเฮาก็มาซื้อกินอยู่พี่เนาะ ประมาณนี้ อืม
แต่ส่วนหลายเพิ่นสิเอามาเอามาแต่เรือนหลายกว่า
ส่วนหลายคนที่เขามาเล่นเขามักเอามาแต่เฮือนนั่นบ่
อืม
ปลาหลายหลายทุกคน เห็น อ่า กล้องอาจจะจับความละเอียดบ่ได้ว่ามีปลาอยู่ในหั้นแต่แท้จริงปลาเราเห็นนี่เป็นฝูงอยู่เลย
เป็นฝูงเลย
หลายให้หลายว่าปลานะ
ไก่ก็มาเป็นฝูงเลย
ไก่ก็มาเป็นฝูงว้า โอ้ ข้อยก็ไว้ถุงเสื้อนี่ ฮ่าทุกคน เบิ่งปลาไม่หลายให้หลายว่า อันนี้ปลาเกลียวตัว
แก้วอะ
เขาว่าปลาเกลียว
แก้วแกงหยา
ไม่นินมุกสักครั้งจะได้ไหม อันนี้เรามาดอนกระสังเพิ่นอยู่กลางน้ำ
โอ้นี่นี่โอ้โห
ใส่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 
มันลอยขึ้นมาให้ละ
ตัวใหญ่บ่
ใหญ่ซ้ำฝ่ามือเลย
อ่า อันนี้เป็นกระสังเพิ่น อ๋อ คุณอะ เมื่อกี้ไปแล้ว ตัวใหญ่
ถ้ามันยืดเบิดนี่คือแบบเต็มนี่เลย
อืม ป้าวิวบางงามๆคือน้ำเงินสองอู้
อันนี้ป่าบู
อู้อู้คืออะไรคุณอะตุ้ย
อ้าป่ายังมาลายๆนี่
อ้าหลายขนาด
มันคือป่านินแต่บ่เป็นป่านินเว้ยอันนี้
<laughs>
ปลาอย่างปลาสูดว่ะ
โอ้โหมันตัวลายๆเลย
ปลาสกางสิ
เฮ้ยปลาสกางไผ่สีเลียง
ฮะ
อือฮึ
มาเบิ่งไหมมาเบิ่งไหมอูแต่ว่าข่อยว่ามันคือคือป่านินแต่ว่าลายผัดมันบ่เป็นป่านินทั่วไปนะ
ใส่ อู้ อันเดียวว่ะ
โอ้ทุกคนนี่เลย
ป่าหยังจะวะ เบิ่งนี่เห็นบ่
บ่ฮู้คือกัน โอ้ทุกคนบ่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 ปลาต้อยต้อยต้อยบ่ไหม
เพราะว่ามันคือป่าอันนั้นนะ
อันนี้ป่านั่นนี่
ปลาสวาย
สวาย มันคิ้ว เอ้ามันคือขึ้นเป็นบ้านวะ
ບໍລິເວນນີ້ເຂົາກໍຈະເອີ້ນວ່າເຂື່ອນນ້ຳງືມສອງເນາະທຸກຄົນ ບໍລິເວນທີ່ເຮົາເຫັນຢູ່ນີ້ທີ່ເປັນຕູບເປັນເຮືອຢູ່ນີ້ ເຂົາກໍຈະເອີ້ນວ່າທ່າເຮືອນາຕູ້ເນາະ ເຊິ່ງນີ້ກໍເປັນຄັ້ງທີສອງແລ້ວທີ່ອູໄດ້ກັບມາທ່າເຮືອນາຕູ້ເນາະ ຫຼືວ່າອ່າອ່າງນ້ຳງືມສອງນັ້ນເອງ ເຊິ່ງອ່າງນ້ຳງືມສອງແຕ່ກ່ອນບໍລິເວນອ່າງນ້ຳງືມນີ້ຈະເປັນບໍລິເວນທົ່ງນາ ຫຼືວ່າບ້ານເຮືອນຂອງປະຊາຊົນເນາະ ເຊິ່ງມີບ້ານເຮືອນຂອງປະຊາຊົນຫຼືວ່າທົ່ງນານີ້ຢູ່ປະມານສິບປາຍກວ່າໝູ່ບ້ານເນາະ ເຊິ່ງເຂື່ອນນ້ຳງືມສອງນີ້ສ້າງຕັ້ງຂຶ້ນເມື່ອປີ ສອງພັນສິບ ເນາະ ຕອນນີ້ກໍໄດ້ຢູ່ ສິບເອັດ ປີ ເປັນເວລາຢູ່ ສິບເອັດ ປີແລ້ວ ບໍລິເວນນີ້ກໍເປັນບໍລິເວນອ່າອ່າງນ້ຳງືມ ແລ້ວໝ່ອງນີ້ກໍຊິເປັນທົ່ງນາຂອງເຂົາເຈົ້າ ແຕ່ພໍມີການສ້າງເຂື່ອນຂຶ້ນມາແລ້ວກໍເຮັດໃຫ້ນ້ຳມັນໄດ້ຖ້ວມໄຮ່ນາຕາກ້າຂອງເຂົາເຈົ້າຂອງປະຊາຊົນເນາະ ຫຼັงຈາກນັ້ນກໍອ່າທາງລັດຖະບານເພິ່ນກໍໄດ້ມີການອ່າທົດແທນເນາະ ໂດຍການໃຫ້ປະຊາຊົນຍ້າຍໄປຢູ່ຕາມຢູ່ເມືອງເຟືອງເນາະ ຢູ່ເมืອງເຟືອງ ບໍລິເວນອັນຕາມລ່ອງແມ່ນ້ຳຫຼືວ່າຕາມອ່າງແม่ນ້ຳໝ່ອງນີ້ນີ້ອ່າຕາມທີ່ສອບຖາມຂໍ້ມູນນຳພໍ່ຕູ້ຫຼືວ່າພໍ່ລຸງທີ່ເປັນອັນເຈົ້າຂອງເຮືອນແພຢູ່ນາຕູ້ເພິ່ນກໍໄດ້ບອກວ່າບໍລິເວນນີ້ແຕ່ກ່ອນເປັນໄຮ່ເປັນນາຂອງເຂົາເຈົ້າເນາະ ເປັນທົ່ງນາ ແລ້ວບໍລິເວນທີ່ເຮົາເຫັນທາງໜ້ານີ້ກໍເປັນພູເນາະ ເປັນພູອ່າເປັນຊັ້ນເປັນຊັ້ນໄປແຕ່ອູ້ກໍບໍ່ແน่ໃຈວ່າເປັນພູຫຍັງ ແລ້ວເຮົາກໍຫຼຽວມາຟາກນີ້ຫຼຽວມาฟากนี้ก็สิเห็นเป็นเฮือนแพยุ่มๆอยู่เนาะ ก็สิมีอ่าเฮือนแพนี่ก็สิมีอยู่สองราคาเนาะ คือละตัวราคาสามแสนกับแสนปลายเนาะ ก็เพิ่นคอยให้ใช้บริการกะ ถ้าไผได้ไปได้มาท่าเฮือนาตู้ก็อย่าลืมมาแวะมาเที่ยวมาชมอ่างน้ำงืมสองเด้อ หลังจากที่เรากลับมาแต่นาตู้เนาะ เอาภาพบรรยากาศมุมสูงให้ทุกคนเบิ่งแล้ว ตอนนี้เราสิพากันไปสวนยางรจนาสวนยางพ่อลุงเนาะ ป่ะ แต่ว่าตัวไกลเราละเราต้องขึ้นภูตัวนี้
เพราะว่ามันต้องรอด
รอดบ่
รอด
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 ลองเบิ่ง อ่ะ จับกล้องมืออันนี้รอดจะสิขึ้นน้ำเอื้อยว่ะ
ฮะ ฮะ
เราขึ้นสองคนมันสิรอดอยู่นี่
บ่ฮู้เด้ รอดบ่
เอาบ่ละ
<laughs> ถ้าใส่เลขหนึ่งขึ้นนี่มันสิรอดบ่
ขึ้นบ่ขึ้นบ่นำกัน
อย่าหาเฮ็ดได้ อุ้ย เลขสองเถอะ ขึ้น ขึ้น โอ้เพราะว่าเขาลงดีกว่า ฮะจอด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 
โอ้ยมันได้อยู่
แน่ใจ
แน่ใจ
รอดบ่เป็นสลึงหนึ่งกูวะ
เลขสองเลยดีแล้ว
ถ้าเลขหนึ่งมันยกล้อครับ เอ๊ะรอด
รอด
รอด
ตอนแรกเราว่าสามคนเราว่าจิพากันเอาตำบักหุ่งหรือว่าเอาของกินที่เราเกียมไปที่แม่ป้าเกียมให้ไปกินอยู่คลังเนาะเพราะว่าจะเห็นวิว แต่พอเราไปแล้ววิวมันบ่งามมันนั่งบ่มีบ่อนนั่ง พวกเราก็เลยเอาตำบักหุ่งมานั่งกินอยู่เฮือนแทนเนาะหม้องนี้ก็เป็นบริเวณทางหลังบ้านของแม่ป้าเนาะซึ่งเฮือนของแม่ป้าน้องอูเองเพิ่นก็ได้เลี้ยงสัตว์หลายอย่างเนาะเช่นเป็ดเช่นไก่แล้วก็มีแบ้นำมีงัวมีควายนำตอนนี้พวกเราสามเอ้ยน้องก็พากันนั่งกินตำบักหุ่งเพราะว่าตอนนี้อูก็พยายามนั่งกินตำบักหุ่งให้มันหมดเพราะว่ามันมันเผ็ด <laughs> พยายามกินให้มันหมดแล้วก็พาสิพากันออกเดินทางไปเมืองอนุวงศ์ต่อไปตัวเมืองอนุวงศ์ซึ่งบ้านแม่ป้าของน้องอูเองก็มีชื่อว่าบ้านน้ำยอนเมืองอนุวงศ์แขวงไชสมบูรณ์เนาะแต่ว่าจะห่างจากตัวเมืองประมาณยี่สิบเจ็ดกิโลเนาะเราก็ได้พากันมานอนอยู่นี่คืนนึงแล้วหลังจากนั้นเราก็สิลาน้องๆไปเมืองอนุวงศ์ไปเที่ยวไปเล่นอยู่เมืองอนุวงศ์เนาะตอนนี้พวกเราก็พากันกินแบบมีความแซ่บซ้ำซอยขนาด แล้วบริเวณทางหลังวิวที่เราเห็นเป็นแสงแจ้งๆอันนั้นก็คือจะเป็นอ่างน้ำเสียหรือว่าเป็นบ่อนของอ่าบริษัทที่เพิ่นขุดค้นบ่อแร่หั้นเนาะขุดค้นบ่อแร่อยู่ทางหลังหั้นมันเฮ็ดให้มันมีแสงสว่างแจ้งจ้าออกมาเฮ็ดให้มันแจ้งขึ้นมาทางด้านนี้เนาะซึ่งดินบริเวณที่อ่าบ้านแม่ป้าของน้องอู้อาศัยอยู่ก็สิเป็นบ่แม่นดินเพียงเด้อทุกคนสิเป็นดินชันอาศัยอยู่เขตเพียงน้อยหนึ่งเหลือนั้นก็สิเป็นบ่อนดินชันหมดเป็นภูเป็นผาหมดจะบ่ได้เป็นดินเพียง ลักษณะของการอ่าปลูกเรือนปลูกซานก็คล้ายๆอยู่ทางซำเหนืออยู่ทางภาคเหนือของลาวเนาะ หลังจากที่เรากินตำบักหุ่งแล้วเราก็พากันออกมาจากเรือนแม่ป้าแล้วก็รถตีนหัวเนาะเหยียบเหยียบกะละเฟอนี่แหละ เดี๋ยวเราพากันแปลงรถแล้วก็สิเดินทางไปตัวเมืองไชสมบูรณ์เนาะห่างจากบ้านน้ำยอนประมาณยี่สิบเจ็ดหลักอืมห่างจากบ้านน้ำยอนประมาณยี่สิบเจ็ดหลักขี่รถไปก็ประมาณสามสิบนาที ประมาณนั้น เพราะว่าทางมันอ้าวดีทางมันเป็นทางยางหมดเลย
สามสิบนาทีแท้บ่
แท้
ตัวคนเบิ่งเด้อ
<laughs> สามสิบนาที
จับพร้อมกันเลยพร้อมกันเลยโดดเด้อ กดกดเด้อแล้ว
บีบอก
บีบแล้ว
ตอนนี้หลังจากที่เราแปลงรถจักรแล้วของที่อ่า
ทางที่ไปไซสมบูรณ์แล้วก็ลงมานี่ก็สิเป็นหมู่บ้านน้ำโมเมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์ หมู่บ้านนี้ท่านจะบ่มีวัดเลยทุกคน เพราะเขาเจ้าเป็นคนไทยดำ หมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านชนเผ่าไทยดำ และอันไทยดำเขาจะถือจะถือศาสนาผีก็เลยแปลว่าเฮ็ดให้บ่มีวัด ถ้าอยากไปวัดก็ต้องไปไซสมบูรณ์ แม่น้ำแม่น้ำโมนี่นะ มีแต่ก่อนท่านมีทางเขาเจ้ามาฮ้อนคำอหย่างแล้วปัจจุบันนี่ก็คำมันเนี่ยมันก็บ่ค่อยมีละเดี๋ยวนี้เขาเจ้ามันจะมีไข่ในตัวแม่น้ำตัวนี้นะ
นั่นน่ะ
อืมเป็นไข่
บ่แม่นบ่เพิ่นเอาไปกินนำมื้อวานนี่หวะ
บ่บ่อันนั้นอันเพิ่นกินเมื่อวานนี้เพิ่นเอามาแต่ลองแจง
อ๋อ น้ำไข่น้ำหยัง
อ่าไข่น้ำน้ำผา
เจ้าบ่ได้มั่วติ
บ่ได้มั่ว อันนี้น้ำโมอันนี้ คุณเส้นทางที่เราจะไปเลยคุณนะ
เออ ตะกี้ข่อยมา ข่อยขี่รถมาก็เห็นเป็นน้ำตกใหญ่ก็เด้แถวนั้น
<laughs> เห็นใหญ่แท้ว่ากะดิ
ใหญ่อีหลีเด้เพราะว่ามันตกมาแต่สูงแต่เดี๋ยวนี้มันอาจจะบ่มีแล้วเพราะว่าเป็นช่วงหน้าแล้ง
บ่มีแล้วเพราะมันหน้าแรงแล้วนี่ งามในหมู่บ้านนี่นะมีความงามนี่
หลังจากที่เราเดินทางออกมาจากบ้านน้ำยอนละ เส้นทางนี้ที่เราจะไปนี่ก็คือเป็นทางไปเมืองอนุวงศ์เนาะ โตหมู่บ้านที่เราเห็นอยู่ทางหน้าที่เราขี่รถจักรไปอยู่นี่ก็อยู่ระหว่างนี้ก็คือ เขาจะเอิ้นว่าบ้านน้ำโมเมืองอนุวงศ์แขวงไชสมบูรณ์เนาะ เป็นบ้านที่เป็นบ้านชนเผ่า ชนเผ่าไทดำเนาะ เป็นบ้านชนเผ่าไทดำสิมีชนเผ่าไทดำมาตั้งถิ่นฐานอยู่เนาะ อันเฮือนซานบ้านซ่องก็สิตั้งติดแคมทางติดถนนหนทางเลยแบบว่า อ่า อยู่ม่อๆเลยบ่มีบ่ค่อยมีหน้าบ้านเนาะ สังเกตสังเกตเฮือนซานบ้านซ่องของเขาเจ้า เพราะว่ามันเป็นเขตภูแล้วเขาเอามาอาศัยตั้งอยู่แคมแคมทางเนาะ แต่ว่าถ้าเห็นว่าถนนหนทางค่อนข้างว่าดีเลยเนาะ ตอนนี้เรามาฮอดนี่ก็สิเป็น อ่า ขัวน้ำโมเนาะ เขาจะเอิ้นขัวน้ำโม นี่ตอนนี้เรากำลังสิฮอด
บ้านทงคูนมาละเรามาเห็นวิวตัวนี้งามงามทุกคน เป็นหน้าผาหมดเลยคุณนะ
อาหารก็จะจอยเลยงาม
คือทางไปคำม่วนเลยนะเตยเนาะ
จอยแบบ
อืม อื้อโอ้โหไม่มา
โอ้โห
โอ้งามขนาดคุณนะ
หาก็จะจอยเลยงามถ้าเราก็ไปมา
ทุกคนแล้วตอนนี้เราก็เลี้ยวเห็นตัวเมืองอนุวงศ์แล้วเนาะ เมืองอนุวงศ์แล้วทุกคนสังเกตเลยแขวงไชสมบูรณ์นะที่อ้อมไปด้วยภูกับผา ภูที่เป็นหน้าผา หอยเลยเนาะก็จะส่งเดินทางเส้นทางมีไอ้เดี๋ยวเขาจะเสียป้ายแดงๆที่ว่าทางจะอ้อมภูเนี่ยเขาจะ
ตอนนี้พวกเราก็เข้ามาฮอดเส้นทางที่จะไป เอ้ย เข้ามาฮอดตัวเมืองอนุวงศ์แล้ว ทุกคนก็สังเกตเห็นได้ว่าเส้นทางก็เป็นเส้นทางที่ค่อนข้างว่าดีเลยแหละเนาะ เป็นเส้นทางสองเลน อ่า เมืองอนุวงศ์นี่ก็เป็นเมืองเอกของแขวงไชสมบูรณ์เนาะ เป็นตัวเมืองของแขวงไชสมบูรณ์เลย ทางข้างที่เราเห็นก็สิเป็นภูแล้วก็สิมีผาปนนำเนาะ เป็น อ่า ขี้หิน ประมาณนี้ แล้วก็ขี่เข้าไปนี่ก็ใช้เวลาประมาณ ขี่เข้าไปในตัวเมืองนี้ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนี่แหละ แล้วก็ฮอดเนาะ เบิ่งตามการปลูกเรือนก็สิเป็นแบบว่าปลูกเรือนยังค่อนข้างแบบว่ากระแจกกระจายอยู่เนาะ ทางเหลียวที่เราเหลียวเห็นฝั่งนี้ก็สิเป็นภูหัวโล้นเนาะทุกคน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่ทุกคนที่มาแขวงไชสมบูรณ์ต้องได้มากันเลย เจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคนว่าอู้กับโต้ยสิพาทุกคนไปลิ้นใส่ ตอนนี้ก็เอาบรรยากาศขี่รถเข้าในเมืองให้ทุกคนเบิ่งเนาะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย.